มาครับผมทีม สามร้อย X Manchester United ครับผมนะ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้เหมือนกันครับผมนะหลาย อี พี แล้วด้วยครับทีมเราเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับผมนะมูลค่าทีมตอนนี้ ห้า ล้านล้านนะครับถือว่าค่อนข้างลงตัวละอาจจะมีในบางตำแหน่งอย่างเช่นกองหลังที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคครับสำหรับราเฟลวารานครับเพราะฉะนั้นครับผมนะตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปครับเราจะเก็บตังค์ซื้อวารานกันนะครับวารานที่ผมมองไว้เนี่ยจะเป็น บี ที บี บวกแปดครับผมนะราคาเนี่ยประมาณสองล้านล้านทุกคนครับคือตอนนี้เราเหลือ choice อยู่ไม่กี่ตัวละครับผมนะสำหรับซีรีส์เราครับถ้าเกิดว่าตามเก็บตามเก็บไปเรื่อยๆครบเมื่อไหร่น่าจะจบครับผมนะสำหรับฟูลแมนยูครับมันอาจจะช้ากว่าตัวเชลซีนะครับเพราะตัวนี้เราเติมแค่ Battle Pass ตัวสามร้อยก่อนอื่นต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมก่อนเลยครับผมนะเสียงนี่อาจจะมีการแบบ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าผมเนี่ยเป็นหวัดคุณผู้ชมอยู่ดีๆก็แบบเหมือนเป็นไข้แล้วก็แบบไอเฉยเลยนะ นะครับตอนนี้ก็ยังแบบแสบๆคออยู่แต่ต้องอัดคลิปคุณผู้ชมครับเพราะด้วยความที่คลิปเราเนี่ยต้องอัดสิบห้าลงสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นมันก็แม่ไม่อัดก็ไม่ได้อันที่จริงก็อยากจะพักตอนที่ผมพัก stream แบบ สองสาม วันแล้วนะ เพราะเสียงไม่ไหวตอนแรกผมไม่ได้เป็นไรอะแฟนผมเป็นใช่ไหมใครที่แบบดู stream สดผมจะรู้ว่าเฮ้ยแฟนผมไอแบบไม่หยุดสรุปติดด้วยเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยกลายเป็นว่า stream ก็ไม่ได้ stream เพราะแบบมันมันไอตลอดเวลาคุณผู้ชมอันนี้คือกินยงกินยาได้วันสองวันแล้วก็ถือว่าดีขึ้นละแต่เสียงมันก็ตามที่เห็นครับอาจจะแปลกๆหน่อยกราบขออภัยนะครับไม่อัดก็ไม่ได้ครับเพราะพรุ่งนี้ต้องลงคลิปแล้วครับแล้วก็คลิปนี้จะมี Battle Pass ด้วยครับผมนะตอนนี้คือครบเลเวลอะไรเรียบร้อยละนะครับเหลือแค่กดรับนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับเอาเป็นแบบเปิดสายฟรีก่อนค่อยไปเปิดตัว Battle Pass ที่หลังนะครับคลิปนี้ผมก็ถามว่าคาดหวังไหมมันก็คาดหวังได้อยู่ด้วยนะครับสำหรับ pass นะครับแต่คือจะแบบให้มา สี่แสน ห้าแสน ล้านก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับดูจากเงินเราตอนนี้ก็ถือว่าอุ้ย เฮ้ยมาไงครับเนี่ย การันตีบวกแปดดีนะผมเลื่อนมาเจอครับ เชี่ยนี่มันหนึ่งในล้านปะเนี่ย คือผมไม่ได้ตัวการ์ดบวกแปดนี่มานานมากแล้วครับ stat เก้าสิบแปดขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบสามเอาอะไรครับ เชฟเคมาไงไม่รู้ครับ นี่ครับผมนะมาจากกล่องตัวนี้นะฮะเห็นชื่อตรงกลางไม่รู้ครับกล่อง เอส วี พี October ก็คือกล่องทั่วไปนี่แหละ นะครับนี่ครับกล่องปกติเลยครับผม อันนี้จะเป็นของ November นะเป็นผมจะดองข้ามเดือนมาอะไรประมาณนี้ด้วยครับโอ้โหแต่การ์ดใบนี้ออกผมบอกเลยว่าแบบไม่ได้ออกนานมากแล้วโอ้อยู่ดีๆก็ร่ำรวยเฉยเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะได้อะไรนู่นครับมาก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเปิด บี พี ก่อนทำไมเสียงผมแบบ ดูเหมือนมันจะเสียงดังผมถอยไมค์แป๊บนึงนะ <laughs> เหมือนเสียงจะเสียงดังมากๆด้วยครับตรงนี้ครับผมแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน เอ็ม นะครับเงินเริ่มต้นของเราเนี่ยน่าจะมีถ้ารวม pass นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สามแสน นะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิเราเติมแค่สามร้อยนี่หว่า อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันครับผมก็ไม่ชัวร์ฮะ ตรงนี้อีก แปดหมื่น ตอนนี้มีแสนสี่ด้วยครับแล้วก็เป็นลุ้นครับ อุ้ยได้เฉยถ้าผมไม่เลื่อนนี่ผมไม่รู้เนี่ย ว่าการ์ดมาจากไหนคุณผู้ชม เชี่ยดวงดีเฉยครับ ใครเคยได้แบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันทุกคนครับนานๆผมได้ทีนะคือแบบไม่ได้ไอ้พวกนี้แบบนานมากแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาซัดการ์ดเฟียนก่อนครับผมนะเดี๋ยวผมติ๊กใบนี้ออกมาก่อนนะใบนี้เดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังเลยครับแล้วก็จะมีใบที่มันเป็นแบบจาก member นะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้เปิดทุกคนครับก็คือใบนี้อ่ะโอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวติ๊กติ๊กไปเลยแล้วกันครับ เซตแรกหนึ่งร้อยห้าสิบใบครับไม่น่ามีอะไรนะครับ ไปผมไม่คัดนะครับไอ้พวกบวกห้าเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีเดียวแล้วกันครับอย่างที่บอกอะไม่ทำคลิปก็ไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมแบบที่ติดตามแบบไม่มีอะไรดูยังไงสิ โอ้โหหลักพันเจดอนซานโชครับ บวกหนึ่งเนี่ยน่าจะออกอยู่นะแต่บวกสองเนี่ยน่าไม่น่าออกทุกคนนะ ห้าพัน เอ็ม ครับวิยอสโกกาดิโอนเนี่ยผมนะหลักพันประมาณนี้ครับเซตที่สองเดี๋ยวผมเปิดเลยละกันนู่นครับมันเหลือแค่ประมาณห้าสิบเก้าใบ นะครับหลักๆก็จะมีการ์ดรุ่นบวกแปดใบนี้แล้วก็ใบนี้นั่นแหละนะครับอันนี้คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ มาดูคุณผู้ชมครับขั้นต่ำขอสัก สามหมื่น สี่หมื่น นะ นะครับการ์ดมันส่งดีอยู่คุณผู้ชมมา ชอบใจผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันทุกคนครับเป็นหวัดไม่สบายไอก็ต้องมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่ามันต้องลงวันนี้จริงๆคุณผู้ชม ยังไงสิ ไฟไม่ไฟ อู้หลักแสน อิตาลีเปาโล มาลดินี่หรือเปล่า ไอ้เชี่ยซัมบอส โอ้โหซัมบอสต้าถ้าเมาดินี่เนี่ยประมาณหกแสนคุณ นึกว่าเปาโลมาลดินี่ครับผมนะแต่ก็ยังดีโอ้โหเราได้ใบนี้ด้วยนะ มาจากตัว member ครับผมนะตัวใบนี้ได้เบอร์นาเดซี่ oh my god ดวงดีทั้งทีเปิดได้หมื่นสี่เบอร์นาเดซี่ครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับอย่างน้อยแสนแรกมาแล้วครับ Battle Pass คุณดูไว้ นะครับคุณควรออกมาแบบนี้นะฮะสำหรับ Battle Pass ครับมาต่อกันที่ Battle Pass ครับผมนะผมก็ว่าคุณผู้ชมครับผมเผลอไปกดรับแน่เลยครับเนี่ย ก็ว่าเฮ้ยทำไมเงินออนมันเยอะจังเลยครับ น่าจะเผลอไปกดรับมาก็เหลือแค่นี้ครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะเอาเป็นการันตีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมารับตังค์กันก่อนครับผมนะตรงนี้ครับเงินน่าจะได้ประมาณสักสองแสนป่ะ สองแสนสามแสนสามแสนไม่น่าถึงครับสองแสนกว่านะครับประมาณนี้ครับสองแสนหนึ่งหมื่นกับ เจ็ดพัน เอ็ม ครับส่วนการ์ดเนี่ยประมาณนี้เหลือแค่นี้จริงๆคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดใบนี้แล้วก็อ่าใบนี้แล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวอีกสองใบเนี่ยขออนุญาตทีละใบนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวแบบ part ต่อไปเดี๋ยวผมเปิดรวดให้ทั้งตัวเชลซีแล้วก็ตัวแมนยูนะครับ ยังไงก็ขอแยกทีละใบก่อนครับคลิปนี้ หลักหมื่นแน่นอน ไม่ใช่วะโอ้โหวะฟ้องอเลโอล่าครับเมื่อกี้เหมือนเป็นเหมือนใบนี้เลยปะที่เราเปิดเมื่อกี้หมื่นสี่เบอร์ดาเดซี่อ่ะ แต่เหมือนจะเป็นเก้าสิบแปดเหมือนจะดีกว่าใบนี้ด้วยซ้ำครับ ไปคุณผู้ชมครับการ์ดไม่เยอะจริงๆมีแค่นี้เลยครับ part สามร้อยเราอะ ไฟไม่ไฟ โอ้โหเรียบร้อยหลักหมื่น โอ้โหทอมเคฟเวอรี่เหรอ แต่ rate มันก็โอเคไหมมันโอเคอยู่นะ ห้าหมื่นสองพัน ครับใบเนี้ยใบต่อไปเนี่ยเราต้องคาดหวังหน่อยครับมาดริด อาร์ ที เอ็น ครับผมนะยี่สิบสามตัว เอช อาร์ แล้วก็ เอช จี คุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสองขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคุณผู้ชมมา ขอไฟได้ไหมเฮ้ยแต่คลิปนี้มีไฟแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหหลักหมื่นครับ เวอร์ดี้เหรอแปดหมื่นตัวนี้ได้อยู่ครับอันที่จริงตัวนี้เก่งนะครับ ปัจจุบันอยู่อะไรเนี่ยโคโม่เหรอ สรุปหลักแสนมีแค่ตัวเดียวครับแล้วมาจากการ์ดฟรีด้วย <laughs> นะครับคุณผู้ชม มาดูครับผลประกอบการของเราครับผลนะพาร์ทก็ที่จริงมันโอเคไหม แปดหมื่นแสนสามประมาณโอ้โหประมาณแสนสี่อะผมให้ประมาณแสนสี่แล้วกันครับส่วนตัวที่แพงที่สุดของเราคลิปนี้ครับเป็นซัมบอตต้าครับ ซัมบอตต้าเนี่ยผมว่าผมปล่อยสูงได้อยู่นะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดไปทุกคนครับส่วนเวอร์ดี้นะครับเวอร์ดี้ของเราราคาเพิ่งขึ้นด้วยนะผมปล่อยสูงไป <laughs> เอาตังค์ซะหน่อยคุณผู้ชมครับแล้วก็ทอมเคเวอรี่ครับต่ำครับปาดไปเลยครับคุณผู้ชม ตัวไหนสูงได้ผมสูงนะตัวไหนต่ำก็ก็ตามนั้นนะครับเบอร์ดาเดซี่ครับการ์ดที่แบบดวงดีของเรา นะครับตัวอื่นๆแพงๆกว่านี้ก็ไม่ได้ นะครับ อ่ะมูสเรล่าเราตัวนี้ขายไปนะครับ อ่ะฟองกาเลโอล่าโอ้โหต้องต่ำอ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมโยนต่ำก็ได้ทุกคนครับ อีกประมาณสิบหกตัวนะครับ ไปอีก หนึ่งหมื่นสามพัน คุณผู้ชมครับประมาณนี้ครับคลิปนี้อย่างที่บอกนะเราอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรเยอะทุกคนครับเปิดการ์ดขายนักเตะเก็บตังค์นะครับหลักๆจะประมาณนี้ครับก็อาจจะเป็นแบบนี้อีกประมาณสัก สองสาม อี พี ด้วยครับเพราะตัวที่เราจะซื้อเนี่ยแม่งสองล้าน นะครับนี่ครับลาฟเอวารานเนี่ยผมนะมีคนตั้งรับหนึ่งแปดหกนะครับแต่ราคาสูงก็เผื่อๆไว้อะคุณผู้ชมครับประมาณสองล้านครับส่วนถ้าผมได้วารานเนี่ยที่เหลือก็อาจจะต้องตามเก็บมาสลาอุยเนี่ยผมชั่งใจอยู่ผมรู้สึกว่าแพงเกินไปอะนะครับถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งแล้วคือในชีวิตจริงตอนนี้มันฟอร์มดีใช่ไหมนะครับเด็กผีน่าจะเยอะนะก็เลยแบบนั่นแหละครับ ราคาพุ่งทะยานไปล้าน เอ็ม ไปแล้วครับมาสลาอุยครับเดี๋ยวแถมให้เพิ่มเติมสักเล็กน้อยครับผมนะสำหรับ Golden Spin ผมมี เอฟ ซี เหลือเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งมันเหลือทุกคนครับคือซีรีส์นี้เราจะใช้ เอฟ ซี แค่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ทุกคนครับคือผมเอามาลองมาคูณมาอะไรเรียบร้อยนะครับมันจะอยู่ได้อีกราวๆประมาณห้าเดือน ซึ่งมันก็จะมีเศษอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวเรามาจัดกันทุกคนครับมาผมจะเอาการแตกออกนะใบนี้ผมจะไม่เอาทุกคนนะเพราะผมไม่ค่อยทีบวกเท่าไหร่ครับอีกหนึ่งอย่างคือตรงนี้แล้วกันตัวนี้อย่างน้อยก็ ห้าพัน เอ็ม มันก็เป็นตังค์ทุกคนครับเราต้องเก็บตังค์เพราะฉะนั้นก็มาติ๊กออกให้เรียบร้อยนะครับอันนี้แถมนะทุกคนครับอาจจะแบบไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อย เอฟ ซี มันเหลืออยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นก็จัดไปนะครับพอ เอฟ ซี หมดเนี่ยห้าเดือนนู่นแหละทุกคนครับค่อยมาเติมเพิ่มแล้วกันนะเดี๋ยวรอแบบไอ้พวกคูณสองเหมือนเดิม อู้ ห้าพัน เอ็ม ครับมันของต่ำสุดนี่มาอู้ทำไมเนี่ย นะครับไม่เอาใบนี้นะคุณผู้ชมสองใบนี้ไม่เอานะขอตังค์ล้วนๆได้ปะ อ่า ห้าหมื่น เอ็ม คุณผู้ชมครับ ไปต่อครับหลักๆต้องเหลืออยู่หนึ่งสี่ห้านะ เอากดไม่ติดไปดิเอา เออตกใจหมด ต้องเหลือไว้หนึ่งสี่ห้านะครับโอ้โหการ์ดใบนี้เหรอ มันเป็นการ์ดออ่ะคุณผู้ชม อ่ะกดต่อครับ น่าจะได้อีกหนึ่งครั้ง ผมคิดว่านะ หรือเปล่า ไป เอา เมาส์กูเสียปะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคครับนี่คือครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหโคตรเกลือเลยอ่ะ นะครับสองใบที่ออกก่อนคุณผู้ชมครับ เงินเราได้มาเพิ่มประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะทุกคนครับโหถือว่าเป็นการเล่นร้อยเดียวที่แบบโคตรคุ้ม นะครับใครแบบตังเหลือเศษอยู่เนี่ยผมแนะนำไปกดซะทุกคนครับเนี่ยโหเกือบ สามแสน แล้วทุกคนครับส่วนการ์ดได้มาสองใบคุณผู้ชมไปเลยแล้วกันครับ ผมคิดว่าไม่น่ามีตัวแบบดีๆหรอก นะครับ multi-class มีบัลลงดอร์แล้วก็ Best Legend นะครับ ไฟไหม อุ๊ยหลักหมื่นมาน่ะ ยับซ้ำว่ะ เชี่ยหกหมื่นห้าพันครับใช่ปะทุกคนครับถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะน่าจะเป็น Ultimate Legend นะคือมันจะเป็นแบบไอคอนสีฟ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มีใครแบบทันเล่นตั้งแต่ฟีฟ่าสามก็บอกกันมาได้นะครับคุณผู้ชมครับ มาอัปเดตกันซิว่าตอนนี้ยังเล่นอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับสำหรับเกมเนี้ย อ่ะอุ้ยเฮียราคาต่ำลืมดู มือไวใจเร็วซะแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็ยับซ้ำมีขายด้วยนะ เฮ้ย ผมตีบวกห้า แต่มันก็ออกยากอยู่นะทุกคน แถมอีกนิดนึงครับผมนะผมมี Star Point เหลืออยู่ประมาณ สองแสน ทุกคนครับผมลืมใช้แต่คลิปที่แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราไต่ขึ้นตัวดาวม่วงนะครับได้ Star Point มาประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเลยนะครับบวกกับของเดิมเบ็ดเสร็จก็นี่ครับเพียบเลยเดี๋ยวเราจะซื้อใบนี้ทุกคนครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แล้วก็จะซื้อใบนี้ต่อเลยครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อโหวันนี้เปิดการ์ดลุ้นลูกแปดโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากใบเฮ้ยเหลือสองใบเอาสองใบแล้วกันคุณผู้ชม นะครับตอนแรกว่าจะเปิดทีละใบนะคือการ์ดมันเหมือนกันนะครับแต่คือตัวนี้ห้าถึงแปดตัวนี้สามถึงแปดใบสามถึงแปดเนี่ยผมไม่ค่อยอยากลุ้นเท่าไหร่เพราะจากที่เปิดมาเนี่ยแม่งโคตรเกลือแต่ใบเนี้ยมีไฟ นะครับผมเปิด สี่ห้า ครั้งเนี่ยมีไฟบ่อยมากนะครับ มาครับ ขอสักสามหมื่นแล้วกัน Star Point รวมกันเนี่ยสองแสน นะครับไฟไหม ไฟอยู่ บวกแปดนั่นไงลูกครับผมแล้วโจเซ่ฟอนเต้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ได้อยู่ครับ เก้าสิบฮะ อ่ะ เดี๋ยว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 มันไฟไปสามถึงแปดคุณ เชี่ยอะไรเนี่ย ใบแสนสองผมได้เก้าร้อยล้าน เฮ้ย หลักๆก็ต้องรอแบบนักเตะขายออกนะทุกคนครับผมนะยังไงก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับอย่างที่ผมบอกครับดองการ์ดเปิดการ์ดขายนักเตะเก็บตังค์นะครับช่วงนี้ก็จะวนลูปอยู่แบบแบบนี้ นะครับสำหรับตัวทีมแมนยูครับเพราะว่าตัวที่เราจะซื้ออย่างที่บอกครับมันแบบหลักล้านไปแล้วครับ แล้วก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวนะแต่คือเป็นอีกแค่แบบไม่กี่ตัวที่แบบราคาแพงมากครับโอ้ถ้าเกิดว่ารับตังค์หมดเนี่ยก็ได้ลุ้นประมาณสักหกแสนห้าหมื่นอยู่นะรวมแบบหักผสมภาษีอะไรเงี้ยหกแสนห้าหมื่น เอ็ม ผมคิดว่าน่าจะมี นะครับแล้วก็ผมไม่น่ารอทุกคนครับเพราะยังไงก็เก็บตังค์ทุกคนครับอย่างที่บอกอะต้องเก็บตังค์ยาวๆไม่ใช่ว่าแค่คลิปนี้คลิปต่อไปก็ต้องเก็บก็ต้องขายแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้เสริมราเฟลวารานครับแล้วก็นักเตะที่เรา mark เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดองไม่ไหวอ่ะอาจจะ drop มาใช้ปีอื่นนะหรือแบบอย่างมาสลาอุยเนี่ยอาจจะไปใช้เป็นอาจารย์ยังแทนอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเนี่ยผมมองอาจารย์ยังตัวเบสวอลคัพไว้อาจจะแบบไม่ได้ราคาแพงอะไรขนาดนี้ครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องมีนะไม่ว่าจะเป็นเวนลูนี่ปาร์คแรดฟอร์ดหรือแม้แต่ตัวรานครับส่วนฟอรันอันนี้เดี๋ยวชั่งใจอีกหนึ่งทีนะถ้าเกิดว่า mark ก็คงจะ mark ปีนี้ไว้ก่อนครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วไม่เอาหรือเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะต้องตัดออกแล้วก็เหลือแค่ประมาณห้าตัวเท่านั้นคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะน่าจะมีไฮไลท์คุณผู้ชมได้รับชมอยู่นะแล้วก็วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมีกิจกรรมคลับยังไงก็น่าจะมีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้รับชมครับผมนะเพราะยังไงผมต้องไปเก็บแต้มช่วยคลับอยู่แล้วครับผมยังไงก็ชอบใจฝากกดไลค์อีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับผมนะหลักๆประมาณนี้ทุกคนครับเหมือนเดิมย้ำอีกครั้ง ดองการ์ดเปิดการ์ดขายเก็บตังค์หลักๆประมาณนี้นะครับช่วงนี้